Sharper Esport ครับไหลมา ไกลๆมีทางด้านของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์นะขับเข้าพาเลทไหมจังหวะนี้ครับโดนกะก่อนทางเข้าพาเลทไหมครูเซียด้านของเออร์ซ่าพาลุยไปเข้ากล้องได้เอ็กครูเซียน็อกดาวน์มาจังหวะนี้และเอจีคูสามมาเอ็กโคสิตได้ทางของทันเดอร์เอาละครับเต็มสถานการณ์ไม่ดีครับถ้าแบบนี้ บอกเลยครับพื้นที่ของพวกเขาค่อนข้างเปิดด้วยครับไปตามเอ็กโคสิตออกจากเกมไปเข้ากล้องมาต่อเนื่องลงด้านสมัยสามดาวลงด้านสมัยออกจากเกมไปครับเต็มเสียหนึ่งเหมือนกันครับตรงนี้
อุ้ย โอ้ยแล้วต้องปล่อยเอ็กโคเซียละค่ะเมื่อกี้นี้ที่
โอ้
fight กันอยู่เราจะต้องแยกแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้ลองกองขับผ่านมาแนทโดนกดเขาไปเจ็บอยู่เหมือนกันเฮ้ยแล้วเป็นสองทีมที่ผลงานดีในแบบนี้ด้วยดีแล้วตรงนี้ค่ะ เอฟ ดับเบิลยู กับ Sharper จอดไหมจอดหรือไปต่อ first blood ยังไม่มา first knock มาแล้วค่ะไปได้อีกไม่ได้ทางของเอ็กโครซิตแล้วมาแล้วฮะ first kill ในเกมนี้ สิบเอ็ด
อืม
นาทีทำไรใน Circuit สามนะคะแล้วเออร์ซ่าพาลุยไปได้ทางของบานาน่าวันกันมาตองเคโดนน็อกมาจากเข้ากล้องเรียนคิวไปได้น็อกเรอีไปกันไปคนละหนึ่งน็อกส่วนซิกแซกเซตเนตส่วนกันมาใส่เออร์ซ่าพาลุย
ระเบิดมีนะครับตรงนี้เขา report ตำแหน่งไปแล้วแล้วออกมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็นหน้าของ Leon Skill ครับปิดงานซิกแซกไป เอฟ ดับเบิลยู Esport ครับจบ สิบหก เฮ้ยตรงนี้ยังไงลุมล้มลุกคุกคานผมกลับมาได้เพราะมอต้าเขาหมดยังไงฮะตรงนี้แล้ว ฟอร์เรนเนเชอรัล gaming น็อกอีกหนึ่งโหยหูดับตับไหมหมดแล้วเอโคซิเซนเนไปซ้ำของมันโถเกมไปจังหวะนี้มาเข้ากล้องเดินหน้าต่อข่าวกองมาเซตเป็นสโมกสโมกวอลไว้ก่อนเดินหน้าเดินหน้าต่อมาเอโคซิเซนเนใส่โอลิมปัสอีกหนึ่งมอต้าไม่โดนโดนระเบิดและเยอะๆโอ้ยใช่
เฮ้ย โอ้ โอ้ ย คือถ้าเกิดมูฟไปรวมอาจจะโดนตัดระหว่างทางได้ค่ะแล้วตรงนี้ครับบอลเชสตามทางของเจเยอร์ออกจากเกมกันไปเลยลีเคาะใส่มาจากเอโคสิตแล้วเลือดเหลืออยู่เก้าเอาเก้าต่อไปอะเก้าไปถึงสโมกไปละเออร์ซ่าพาลุยพยายามจะค้ำให้อะล็อกมากลับ
ยากยากอยู่ครับเพราะว่าถ้าวงอัปเดตแล้ว move เลยเนี่ยมันก็มีอีกหลายปัจจัยไงรอบๆบ้านเขาซึ่งนักแข่งเขาไม่เห็นไง
ใช่ จริงจริง
อาจจะไม่รู้หรอกว่ามันบึ้มบัมแซบเบ้ตลอดเอาละครับ Sharper มาดีเหมือนกันครับหลังจากสงบเงียบมานานนะ เดินมาเตรียมโถมใส่เลยแต่ว่าก็เหมือนจะวนกลับไปครับเอาพื้นที่ก่อนในวง phase ที่แปดนี้ครับ
Sharper ต้องเดินหน้าต่อสติลคิวใส่หัสวัตไปสามต่อสองกดยิงต่อไปตรงนี้เออร์ซ่าพาลุยไง drop มาจับแม็กกันมาก่อนแล้วรู้ตำแหน่งกันแล้ว
วาซาบีหลัง airdrop จังหวะนี้เคลียร์ไปก่อนครับผมไม่ให้แจ้งข่าวด้วยรวมถึงได้แต้ม
เฮ้ย
kill เพิ่มเติมมา Sharper Sharper สถานการณ์ตอนนี้สามต่อหนึ่งครับยาหมดแล้วด้วยเข้ากล้องครับแบบนี้จะเดินหน้าต่อเลยหรือเปล่าวาซาบิปั๊มยาปั๊มยาอยู่หลัง airdrop แบบนี้เข้ากล้องจะรู้หรือเปล่าเลยครับ blue zone บีบท้ายมาเรื่อยๆใน phase ที่เก้า โอ้เวลามากกว่าเมื่อวานนี้แล้วขึ้นมาตรงนี้เข้ากล้องโดนทางของวาซาบิไปยังไงเดินวนไหมวนไหมเอาหกไปลากเอาซ้ำก่อนครับเรียบร้อย Sharper Esport
ชาร์เปอร์อีสปอร์ต ตัดมาโคนหินกันตรงนี้อีกรอบหนึ่ง Sharper ลุกฟอร์ทีมนะคะเราเห็นไกลๆด้านล่างตรงนั้นเป็น Attack All Round แล้วระหว่างนั้นโอปอยไปได้ headshot จากทางของลาเต้
โอ้ปอนนี้ก็น่าสนใจนะครับยิงมาชื่อขึ้นเกือบๆตลอดครับระเบิดสวนกันไปไล่ไปกันไปคนละทีห้าสิบสาม damage จ่ายจากเอ็กโครซิตย่อยๆโอ้โหเป็นไงโมเมนตัมโอ้
เฮ้ยโอ้โห
ย เหลือจะเชื่อเรียนนี่ฟิสิกส์นี่เกรด เอ เลยผมบอกให้
ใช่คำนวณ projectile เก่งมากค่ะ
โอ้โห
ตรงนี้นี่โอเนสค่ะ โดนน็อกไปแล้วแล้วจีเตียโดนน็อกต่อเนื่องจากทางของรีออนคิวเอ็กโคซีต้องมีป๊อปแฟนออกไปก่อน แล้วเพื่อชาร์จให้เป็นเข้ากล้องไปตัดทางของแวบคิวคิวมาเหมือนกัน มีปัญหาแล้วล่ะตรงนี้ลุกฟอร์ทีม แล้วโอ้โหโดนซ้ำไปเนี่ยมันก็ร้อยมาแจมด้วยอ่ะ ไปได้ทางของนีโอเนสมาค่ะ
โอ้นี้เคไม่นายเปิดได้ทางของโนด้าน้องดาวไปเหมือนกันฮัสวัตได้ทางของปูเปรีไปเรียบร้อยหาสวัตปิดงานไปเลยแซฟติกของอีสปอร์ตจบสิบห้าไปยูเอ็นคิวซ้ำของโนด้าออกจากเกมไปเหมือนกันลีออนคิวได้มาเป็นโคเน็กซี่ตรงนี้ยังไงเรียบร้อยหรือเปล่าเลยอีโดซับเกมไปด้านของดีมาสตี้ข่าวกองรออยู่จังหวะนี้ด้านบนมาแล้วแท็กออเอาร่า
โอ้ โอ้ย
โดนไปก่อนหนึ่งหัวเฮดช็อตมาแจกุหลอบจังหวะนี้ไหลมาหาด้านของบุรีรัมย์เรียบร้อยพุกกี้ได้บายใส่ด้านของโนด้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจบไปก่อนในอันดับที่เจ็ดครับเหลือหกทีมสิบห้า alive
คู่ปรับของเราแต่ก่อนนะกิวคอนเฟอร์กับ Sharper ไฟกันตั้งแต่เตโก้เจไดเดินนำหน้ามาแล้วระหว่างนั้นเป็นวันไปด้านของโอปอลเอาเฮ้ยเดินอยู่ดีๆโดนปิดงานซะเอง
แล้วไหลมามาเตอร์มาเตอร์พยายามเคาะบรรจงบรรจงมามีมอต้าลงมาด้วยจังหวะนี้ยังไงต่อการระเบิดรอมาอีกหนึ่งครั้งแล้วไปเข้ากล้องได้บายแต่นครทูบองแล้วเป็นเออร์ซ่ามาลุยได้ของมาสเตอร์ไป
โอ้
แล้วเป็นไงเรียบร้อยสุดท้ายเป็นหน้าของเอโคสิบปิดงานเนสไปลองกล้องอีสปอร์ตจบสิบเอ็ดไป
ย
สิบเอ็ด kill ไปแล้วและเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ผมเอโคสิตไปได้ตองเคหมุนยังไงก็ไม่รอดจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวรอดูครับผมฝ่ายสุดท้ายของเกมแรกนะครับผมเดย์เทรดกับ
สี่สี่
ครับ
ทางด้านของ Sharper Esport ครับ
สี่ต่อสี่ท่านผู้ชมมาตรงนี้
เริ่มโผล่สโมคเข้ามาตรงพื้นที่กลางวงกันแล้วครับทั้งสอง
อุ้ยโดนบีบ
ครับผม
ทีมเลยนะ
โดนบีบจาก blue zone ตรงนี้มีฟงมีไฟมีแฟด
โอ้โห
โอ้มีหมดเลยครับทั้งแฟดทั้งไฟ
blue zone บล็อกมาอีก และ blue zone ของเกมก็กำลังบีบมาด้วยสเปรย์แม่จั่วเข้าไปมี
เออ มาแล้วครับต้องเดิน
damage ด้วยนะครับผมโอ้โห
อุ้ยโดนไฟหรือเปล่าสิบ
เรียบ
น็อกไหมน็อกไหม
สิบ
น็อก
แบบนี้เรียบร้อยครับผมเป็นโคติแล้วได้ท้าโดนไปก่อนเสียน็อกดาวไปก่อนนะแบบนี้เดเทดแล
โอ้โล่งโล่ง
โอ้ยโดนแฟลช
้วยกมือ
เฮ้ย
โดนแฟลช
พอดีเลโคติได้แปดไปลีออนคิวมุมนี้ได้มา
เอโคสิสอง เรียบ
ยังไม่
เฮ้ย
ไม่เรียบไม่เรียบ
ได้
สองคนเบลมอสยังไงน็อกหนึ่งครับผมคนสุดท้ายเดเรียบร้อย
เอาดีได้เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
ชา
ชาร์
Sharper
ร์เปอร์อี
เปอร์อีสปอร์ต
อีสปอร์ตโอ้โหมิราม่าของเขาจริงๆนะสกินนี้
สปอร์ต
เอาต่อฮะเอโคสิตต่อไปโอ้
เอาดิ เอาดิ
โอ้ยเอโคซิต
เอโคสิต
เอาสุดเลย
ตรงนี้สวยจัดเลยท่านผู้ชมครับผมมาจากดีมาและเออาร์คู่เลยเอาดีมาที่ล้าช็อตไป
เอา ยังไม่ได้ดิมันตี้ไม่ได้เบลเมนครับผม
ครับ
มาแล้วครับ
ฮอกมีปัญหาแล้วผมเข้ากล้อง
โอ้ยเข้ากล้องโอ้ยลูกนี้หยอดไปสวยนะถึงหรือเปล่า
อืมพอดี
โอ้พอดีคำ เรียบร้อยหายเลยครับ
เรียบร้อยเคไม่ได้ได้ไปอีกหนึ่งนะครับผม
โอ้โห
ครับ
ตรงนี้
โอ้วงแบบนี้ได้เทรดมีโอกาสสูงเลยนะครับ
ครับ
สเปรย์โอ้ยคมๆจากเข้ากล้องครับ
อืม คือออกมาแล้วก็นั่งแบบ วัดเลยนะวัดเฟืองเลยตรงนี้
ใช่ครับไอเนตลูกนี้ของลาเต้นับวิมาเลย
ลาเต้ โอ้โหสวยจัด
อ้า
อ้าวสวยจัดน็อกไปเลยโอ้โหเหลือเชื่อจริง
ว โอ้โห
อืมออกสวยเลยครับ ตอนนี้ Sharper
นี่ไงไหลขึ้นมาเป็นเข้ากล้องได้โรซิเต็ดแล้วเออซ่าพาลุยได้เลยเจ๊กไป
แล้ว สอง สาม
หมดเลย
เรียบร้อยโรซิเต็ดแม่ได้น็อกดาวน์ก่อนที่จะจากไปเหมือนกันเพราะว่า Sharper เขาได้ยินเสียงครับผมไหลมาแต่แกนเนของเออซ่าพาลุย
ยอดเหรอโอ้ยอดอย่างนี้ไม่ถึงนะเฮ้ย
ถึงดิ
ถึงนะ
ดีไม่ตายเอา
อีกหนึ่งลูกเรียบ
ไม่เรียบอ่ะ
ไม่เรียบครับ และเรียบร้อยเป็นเออซ่าพาลุยครับผมได้แฟดไปอยู่ที่นูรินจะหาคิวเพิ่มได้หรือเปล่า
นี่ไง นูรินปั๊มเลือดทันไหมก่อน
หรือว่าจะเบรกรอฟุกกี้กับ
อุ้ยนูรินสับเลยนะตอนนี้ไม่ไม่หยุดปั๊มยา
เฮ้ย
แต่น่าจะไม่
หลังมา
แม่
ไม่รอดยากนะครับเดเท
คือหลังเนี่ยกลายเป็นว่าไปทำให้นูรินเล่นยากแล้วก็เรียบร้อยครับผมเป็น
ร้อย
Sharper ฮะส่งเดเทจบแบบที่หกไปแต่ว่านูรินนี่อย่างแสบ
ครับผม
อ้าว
โอ้โหวง
โอ้แรงเหลือเกินเฮ้บ
วงต้องลุกแล้ว เสียงออก
เสียงหลุด
แต่วงมาตามอยู่
เห็นไหมเอโคซิต
แล้วเป็นคิวของ Sharper เลยอย่างงี้
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
Sharper เคหมดเลยทีนี้
แต่ว่าต้องโอ้จบอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดแต่ต้องรอดูครับว่าจะมีได้หลายเข้ากล้องหรือเปล่าแต่ไม่น่าได้นะ
ครับ
มุมนี้เราจะไปได้เอโคซิตครับ
คนสุดท้ายครับผม โอ้ยแต่ขออีกหนึ่ง
อืม
โดนแฟดวิกฤตแล้วครับทีไฟ
ไปอีกหนึ่งเรียบร้อย
จุ่มมา
ฉีกซ้ายมา
เรียบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
Sharper
Sharper อีสปอร์ต
Sharper
Esport